กำเนิดหนุมานฉบับเต็ม สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้จะเป็นคลิปประวัติโดยละเอียดในช่วงกำเนิดหนุมานตั้งแต่ตอนเด็กนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหนังเรื่องหนึ่งกำลังมาฉายนะครับ ก็คือเรื่อง หนุมาน สงครามมหาเทพ ซึ่งเป็นหนังชีวประวัติเกี่ยวกับการผจญภัยของหนุมานตั้งแต่เด็กนะครับ เชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ย ไม่เคยได้ยินประวัติหนุมานอินเดียตั้งแต่เด็กแน่นอนครับ เพราะว่าในรามเกียรติ์เนี่ยเนื้อหาต่างจากรามายณะพอสมควร หนุมานรามเกียรติ์เนี่ยออกแนวเกรียนนะฮะ เพราะว่า ไปป่วนสวนของพระแม่อุมานะครับ แล้วก็โดนคำสาปทำให้ลดพลังลงนะฮะ แล้วก็ ไปเอากับผู้หญิงนะครับ หลายๆคนเลยนะฮะ เอากับปลานะครับ นางสุวรรณมัจฉาเนี่ย แต่หนุมานอินเดียเนี่ยเขาเป็นคนถือพรหมจรรย์นะฮะ ซึ่ง หนุมานเนี่ยชื่อว่าเป็นผู้อุทิศต่อพระรามที่ เก่งที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นผู้ภักดีที่สุด ชื่อได้ว่าใครที่บูชาหนุมานเนี่ยก็จะได้รับชัยชนะ เช่นเดียวกับพระพิฆเนศนะครับ เรียกกันได้ว่าการบูชาใดเนี่ยต้องบูชาพระพิฆเนศก่อน เมื่อเสร็จพิธีแล้ว การบูชาหนุมานเป็นอย่างสุดท้ายเนี่ย ถือว่าพิธีนั้นสมบูรณ์นะครับ เรียกได้ว่าเริ่มต้นด้วยพระคเนศจบด้วยพระหนุมานนั่นเองครับ ประวัติของหนุมานเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นมาในช่วงที่ฤาษีอาคัสยะ มาเยี่ยมพระรามกับสีดาหลังที่เสร็จศึกจากกรุงลงกาแล้ว ซึ่งพระรามเนี่ยก็ถามฤาษีท่านนี้เนี่ยฤาษีอาคัสยะเนี่ยนะฮะ พระรามเนี่ยถามประวัติของทศกัณฐ์หรือราพนาสูร จากนั้นก็ถามเรื่องประวัติของพาลีที่ชนะทศกัณฐ์ได้ จากนั้นเองพระรามก็ถามฤาษีอาคัสยะต่อไปว่า หนุมานเนี่ยมีที่กำเนิดมาเป็นยังไงนะครับ ท่านฤาษีกล่าวชมหนุมานว่า ในโลกนี้หาได้มีผู้ใดเก่งเท่าหนุมาน แต่หนุมานนั้นไม่ทราบว่าตัวเองมีความยิ่งใหญ่เพียงใด ตอนที่สุครีพถูกไล่ล่าหนุมานก็ไม่ไปจัดการพาลี แต่มันกลับอ่อนน้อมถ่อมตนในพลัง นั่นเป็นเพราะว่าหนุมานนั้นถูกฤาษีสาปเอาไว้ในเรื่องที่ท่านฤาษีจะเล่า มีดังต่อไปนี้ ท่านฤาษีอาคัสยะเล่าว่า ณยอดเขาพระสุเมน อันเป็นสีทองจากสุริยเทพ มีราชาวานรนามว่า พระเกศรี ปกครองเขาสุเมรุ มีภรรยานามว่านางลิงอัญจนา อันนางลิงอัญจนานี้เคยอยู่บนสวรรค์ แต่ได้ถูกสาปให้ลงมาชดใช้กรรมในโลกมนุษย์ และจะพ้นกรรมก็ต่อเมื่อได้ให้กำเนิดบุตร อันเป็นองค์อวตารของพระศิวะ นางลิงอัญจนาได้ขอพรกับองค์พระศิวะมหาเทพ จากนั้นเองพระมหาเทพก็ทรงประทานบุตรให้กับนางอัญชนา โดยมอบให้วายุเทพเนี่ย เป็นคนประทานบุตรให้กับนางอีกที พระศิวะ ได้มอบน้ำเชื้อสุกะ หรือที่จริงก็คือน้ำอสุจิให้กับวายุเทพ ถามว่าน้ำอสุจิเนี่ยมาได้อย่างไรนะครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นเรื่องแทรกนิดนึงนะฮะ ในคราวที่กวนเกษียณสมุทรเสร็จใหม่ๆ พระนารายณ์เคยแปลงเป็นนางอัปสรรูปร่างสวยงาม นามว่าโมหินี โมหินีเนี่ยไปหลอกล่ออสูรไม่ให้ดื่มน้ำอมฤตนะครับ เมื่อเสร็จพิธีแล้วเนี่ย พระศิวะอยากเห็นนางโมหินีอีกรอบนะครับ เพราะว่าเป็นสาวสวยหลอกอสูรได้ พระศิวะก็คะยั้นคะยอให้พระนารายณ์เนี่ยช่วยแปลงร่างให้ดูอีกรอบนะฮะ พระนารายณ์ก็จัดให้นะครับ พระศิวะเมื่อเห็นก็หลงรักนาง และคอยเกี้ยวพาราณสีนางโมหินีนะครับ ไล่ปล้ำนาง จนน้ำอสุจิเนี่ยออกมานะครับ ภาษาบ้านๆก็คือท่านทรงน้ำแตกนั่นเองครับ เรทนิดนึงขออภัยนะฮะ เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ด้วยน้ำอสุจิขององค์มหาเทพนั้นร้อนมาก พระพายหรือวายุเทพเนี่ยก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับ และในภายหลังเนี่ย ก็มามอบให้กับนางอัญจนานะครับ ใส่เข้าไปในครรภ์นะฮะ เพื่อให้ประทานบุตรกับนาง จริงๆแล้วเนี่ยตำนานที่พระศิวะเกี้ยวนางโมหินีเนี่ยก็มีในตำนานของไทยเหมือนกันนะฮะ ก็คือหนังสือเรื่องคัมภีร์นารายณ์ยี่สิบปาง เป็นหนังสือของกรมศิลปากรนะครับ สามารถหาอ่านได้นะครับ แต่ว่า เนื้อเรื่องการกำเนิดพระรามหนุมานเนี่ยจะไม่เหมือนของอินเดียนะครับ ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงนับว่าหนุมานเนี่ยเป็นอวตารของพระศิวะ เพราะกำเนิดมาจากน้ำอสุจิของพระศิวะ และมีพระพายเป็นคนนำไปให้นะครับ เท่ากับว่าหนุมานเนี่ยมีอีกนามว่าวายุบุตร อีกนามหนึ่งคือมารุติ คำว่ามารุตเนี่ยก็แปลว่าวายุเทพเหมือนกันนะฮะ อีกนามหนึ่งของหนุมานคืออัญชนียา ก็แปลว่า บุตรของนางลิงอัญจนาอีกด้วยครับ เมื่อทารกน้อยเกิดขึ้นมา ก็มีสีขาวนวลดุจปุยเมฆ ขณะที่นางอัญชนาไปเก็บผลไม้ในป่า เจ้าลิงน้อยเนี่ยหลับอยู่ฮะ แล้วก็ไม่พบแม่นะฮะ ก็ร้องไห้โมโหหิวนะฮะ เสียงร้องของหนุมานเนี่ย ดังเหมือนขันธกุมารตอนกำเนิดใหม่ๆ ยามนั้นเองเนี่ยทารกน้อยเห็นดวงอาทิตย์เพิ่งโผล่มาจากเส้นขอบฟ้า พระอาทิตย์มีความงดงามดุจดอกชบา เจ้าทารกน้อยคิดว่าดวงอาทิตย์เนี่ยต้องเป็นผลไม้สุกลูกใหญ่ เจ้าทารกลิงเนี่ยก็ปราดเข้าไปและขึ้นสู่ท้องฟ้า ก็ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆเหาะได้นะครับ ก็เป็นอวตารพระศิวะฮะอย่าคิดมากฮะไม่ได้ไปฝึกวิชาตัวเบาจากสำนักกระเรียนนะฮะ จากนั้นทารกน้อยเนี่ยก็เอื้อมมือไปนะฮะจะเด็ดเอาสุริยะเทพเนี่ยมากินนะฮะ พวกเทวดายักษ์คนธรรพ์ต่างตกตะลึงในพลังของวานรน้อยตัวนี้ที่เหาะได้รวดเร็วทั้งที่ยังเป็นเด็กนะฮะ และต่างเป็นกังวลว่าถ้าโตขึ้นมาเนี่ยจะเก่งสักขนาดไหนนะครับ วายุเทพผู้เป็นบิดารีบพัดสายลมเย็นห่อหุ้มบุตรของตนเอาไว้เพราะเกรงว่าสุริยเทพจะแผดเผานะฮะ แต่พระอาทิตย์เนี่ย รู้ว่าวานรน้อยตัวนี้เนี่ยเป็นอวตารของพระศิวะที่จะมาปราบ อสูรในภายภาคหน้า พระสุริยเทพจึงยังไม่เผาเจ้าทารกคนนี้นะครับ ด้วยเวลานั้นเนี่ยเป็นเวลาที่พระราหูเนี่ยสามารถกลืนดวงอาทิตย์ได้พอดีจะมาแย่งทารกลิงตัวนี้กินดวงอาทิตย์นะฮะ ทารกก็จู่โจมนะฮะเพราะคิดว่าราหูเนี่ยจะมาแย่งนะฮะ ราหูก็สู้ไม่ได้ และราหูเนี่ยก็ปรี่ไปฟ้องอินทรเทพนะและร่ำร้องว่า เทวราช ท่านเคยกล่าวว่าข้าสามารถกินดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ได้เมื่อถึงเวลา วันนี้เป็นที่วาวันที่หนึ่งหลังคืนเพ็ญข้ากำลังจะกลืนดวงอาทิตย์แต่กลับถูกทารกประหลาดตัวหนึ่งโจมตีข้า ข้าจึงมาขอพึ่งท่าน พระอินทร์ได้ฟังดังนั้นจึงทรงช้างเอราวัณไปอย่างสถานที่เกิดเหตุทันที ราหูเห็นดวงอาทิตย์ก็รีบปรี่เข้าไป ทารกน้อยตัวนี้เนี่ยเห็นราหูก็คิดว่าผลไม้สีดำนะฮะก็จะตะครุบกินอีก ราหูก็เผ่นหนี ไปหลบหลังพระอินทร์นะพระอินทร์ก็บอกว่าเราจะสังหารมันเอง ทารกลิงตัวนี้เนี่ยเห็นพระอินทร์และก็ช้างเอราวัณเนี่ยก็คิดว่าเป็นผลไม้นะฮะ ก็คิดจะเข้ามากินนะฮะแล้วก็ดึงงวงของช้างเอราวัณเอาไปลากเล่นนะฮะ พระอินทร์เนี่ยก็พิโรธมากนะฮะจึงฉวยวชิระนะแล้วก็ฟาดเปรี้ยงเข้าไปกับทารกน้อยตนนี้นะครับ ทารกน้อยเนี่ย ไม่เป็นไรมากนะครับแต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าวัชิระเนี่ยชื่อว่าเป็น Ultimate Weapon นะครับก็คือเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดนะฮะ ทารกน้อยตนนี้เนี่ยก็สลบไปนะครับแล้วก็ตกลงไปสู่ผืนดินนะฮะลงกลางเขาแห่งหนึ่ง และกระแทกจนคางหัก วายุเทพเห็นองค์อินลงโทษบุตรของตนเองก็โกรธเป็นอันมากนะครับ ความโกรธของวายุเทพจึงจัดการทำให้ลมปราณทั่วโลกเนี่ยไม่ไหวติงนะฮะจากนั้นก็นำร่างของวานรเด็กเนี่ย ที่บาดเจ็บเข้าไปหลบในถ้ำร้างแห่งหนึ่ง สามโลกทำให้ สามโลกเนี่ยลมหายใจลมปราณเนี่ยไม่ขยับนะฮะก่อความเดือดร้อนไปทั่วหายใจกันไม่ออกนะฮะ พวกเทวดาและอสูรรีบเข้าไปหาพระพรหมเทพทันทีนะฮะ พรหมเทพก็บอกว่า ท่านจะไปเจรจากับวายุเทพให้ ครานั้นเองทั้งเทพคนธรรพ์ ยักษ์ อสูร นาค นักสิทธิ์ ฤาษี มนุษย์ เข้าใจว่าเป็นพระมนูนะฮะ และอีกหลายตัวแทนของทุกเผ่าพันธุ์เนี่ย ไปเข้าเฝ้าวายุเทพพร้อมกัน รวมถึงพระพรหมเทพก็พบกับวายุเทพ อุ้มทารกน้อยบนตักและร่ำไห้อยู่ วายุเทพเคารพพระพรหม จากนั้นเองพระพรหมก็เอื้อมพระหัตถ์ลูบลงบนร่างของวานรน้อยตนนี้เนี่ยก็ชุบชีวิตขึ้นมานะครับ จากนั้นเองพรหมเทพก็กล่าวกับเทวะทั้งปวงว่า องค์อินทร์อัคนีเทพวรุณเทพ และองค์มหาเทพท้าวกุเวร ท่านจงให้พรอันยิ่งใหญ่แก่วานรตนนี้เถิด เพราะวันหนึ่งวานรผู้นี้จะเติบใหญ่ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ในภายภาคหน้า พระอินทร์ถอดมาลาบัวบนคอสวมให้กับหนุมาน และให้พรว่า จากนี้ไปวชิราวุธจะทำอะไรท่านไม่ได้ ต่อไปนี้เจ้าจะได้รู้จักในนามว่าหนุมาน เพราะเจ้าโดนวชิระจนคางหัก นับแต่นั้นมาวายุบุตรก็ได้ชื่อว่าหนุมานด้วยประการฉนี้ หรือเพราะการที่ว่าหนุมานคางหักนี่แหละครับทำให้หนุมานเกือบทุกเรื่องเนี่ยต้องทำปากอุ่มๆนะฮะเหม็นปากนะไม่รู้เกี่ยวกันไหมนะฮะ สุริยเทพเนี่ยก็ให้พรต่อไปว่า ต่อไปเนี่ยเจ้าจะได้รับรัศมีของข้าหนึ่งในร้อยส่วน เมื่อเจ้าเติบใหญ่เพียงพอ สุริยเทพจะคอยสอนศาสตราวุธทุกชนิด และจะเป็นอาจารย์ให้กับหนุมาน ไม่มีผู้ใดรู้ซึ้งเท่าเจ้า ข้าจะเป็นอาจารย์ของเจ้าเอง พระวรุณหรือสมุทรเทพจึงให้พรว่า เจ้าจะไม่มีวันตกตายในสายน้ำตลอดหนึ่งล้านปี ยมราชให้พรว่า หนุมาน เจ้าจะไม่ตายจากคทายมทันของข้า และจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก้ำกลายเจ้า ท้าวกุเวรราชาแห่งยักษ์และเทพแห่งทรัพย์ให้พรว่า คทาของข้าและอาวุธทุกชนิดจะทำอะไรเจ้าไม่ได้ และเจ้าจะไม่เหน็ดเหนื่อยในทุกสนามรบ จากนั้นเองพระรุทระเข้าใจว่าเป็นอวตารหนึ่งของพระศิวะนะฮะ ได้ให้พรกับหนุมานแล้วก็บอกว่า อาวุธใดของข้า หรืออาวุธที่ข้ามีพลังอำนาจบังคับทุกชนิดจะทำร้ายเจ้าไม่ได้ พระวิศวกรรมให้พรว่า อาวุธสวรรค์จะสังหารเจ้าไม่ได้ และเจ้าจะมีชีวิตยืนยาว พระพรหมเทพให้พรเพิ่มว่า หนุมานเจ้าจะไม่ตายด้วยอาวุธจากพรหมเทพทุกชนิด รวมถึงศรพรหมมาสตร์ และคำสาปจากพราหมณ์ไม่สามารถสาปให้ถึงตายได้ จากนั้นพรหมเทพก็หันมาหาวายุเทพผู้เป็นบิดาของหนุมาน ซึ่งตอนนี้เนี่ยวายุเทพเนี่ยยิ้มแก้มปรินะฮะ เพราะว่าลูกของตัวเองเนี่ยได้พรโคตรเยอะนะฮะ โคตรของโคตรพรนะฮะแต่ละอันนะฮะ จากนั้นพระพรหมก็ให้พรอีกว่า เจ้าจะเป็นที่หวาดกลัวต่อศัตรู เจ้าจะไม่มีวันพ่ายแพ้ ใครที่ระลึกและเอ่ยนามของหนุมาน จะเป็นอิสระจากความหวาดกลัว เจ้าจะแปลงร่างได้ตามปรารถนา เจ้าจะเหาะได้ไม่รู้เหนื่อยในศึกลงกาครั้งต่อไปในภายภาคหน้า เมื่อทุกคนให้พรเสร็จก็กลับที่พำนักของตน วายุเทพก็นำบุตรของตนคืนสู่มารดาอัญจนาในเขาพระสุเมรุ เพราะบัดนี้นางอัญจนากำลังวิตกเมื่อกลับมาไม่เห็นลูก หนุมานก็เติบโต แต่นิสัยก็ยังซุกซนเหมือนเดิม คอยหยอกล้อฤาษีมุนี ชอบแอบเอาผ้านุ่งห่มเนี่ยไปซ่อนนะฮะ บางทีก็กระโดดจากต้นไม้ฉวยกระบวยจากมือฤาษีที่ลาดบนกองเพลิงเนี่ย ทำให้พิธีเนี่ยล้มเหลวนะฮะ ไม่ก็ทำหม้อไหที่บรรจุน้ำมนต์น้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแตกหักเสียหายนะฮะ พิธีก็พังนะฮะ ฤาษีไม่สามารถสาปให้หนุมานเนี่ยถึงแก่ความตายได้ เพราะพรของพระพรหมเนี่ยป้องกันเอาไว้นะฮะ พวกฤาษีก็ไปฟ้องราชาวานรเกษรีนะฮะ ซึ่งเป็นบิดาบุญธรรม แม้ว่าเกษรีเนี่ยจะเตือนนะฮะ แต่หนุมานก็ยังดื้อ สุดท้ายท่านมหาฤาษีพฤคุและฤาษีอังคีรัส ก็สาปหนุมานให้จำไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยมีฤทธิ์นะฮะ ก็เพราะว่าพรของพระพรหมเนี่ยคุ้มครองไม่ให้สาปถึงตายนะฮะ ท่านฤาษีเนี่ยก็เลยสาปได้แค่นี้นะฮะ หนุมานจะจำได้เมื่อถึงเวลาที่จะต้องช่วยเหลืออวตารของพระนารายณ์นะฮะ ตอนนี้หนุมานจะเป็นแค่ลิงน้อยแสนซื่อนะครับ ก็เป็นนะจ๊ะเพื่อนจ๋าไปนะฮะ นับจากนั้นเนี่ยลิงน้อยก็สงบเสงี่ยม เรียนวิชาจากฤาษี ฟังเสียงสวดจากพระเวทอ่อนน้อมถ่อมตนสุภาพขึ้นใสซื่อขึ้น ช่วงที่หนุมานยังเด็กเป็นช่วงที่ท้าวริกสาราชบิดาของพาลีและสุครีพยังเป็นราชาวานรบนผืนพิภพ บางตำราก็เล่าว่าพาลีตอนเด็กเนี่ยแอบมาสอดแนมนะฮะ โดยคิดว่า ตอนนี้เนี่ยมีวานรอันเก่งกล้ากว่าตน และพาลีเนี่ย คอยจะลอบฆ่าตลอดเวลา คล้ายๆกับเรื่องทาซานนะครับ ที่มีลิงชื่อเคอร์แชกระแวงนะฮะ กลัวว่าทาซานเนี่ยจะเป็นศัตรูกับตัวเองในอนาคตนะฮะ ก็อันนี้เป็นหนุมานอีกฉบับหนึ่งที่ หนุมานฉบับหนังฮะ สังกัดโมฮัน mahabali hanuman เนี่ย หรือหนุมานสงครามมหาเทพเนี่ยเอาไปเป็นโครงเรื่องนะครับ ก็จะเชื่อมโยงกับตำรานี้นะครับ ที่ว่าพาลีเนี่ยระแวงหนุมานตั้งแต่เด็กนะฮะ ด้วยเหตุนี้เองหนุมานในช่วงที่โตขึ้นเนี่ยก็เป็นสหายกับสุครีพอย่างนครขีดขิน หนุมานเนี่ยถูกคำสาปเอาไว้ทำให้ลืมสแตทของตัวเองนะครับว่าจริงๆสูงกว่าพาลี ฤาษีอคัสยะกล่าวต่อไปว่า แม้แต่พาลีก็สู้หนุมานไม่ได้ แม้ว่าพาลีเนี่ยจะมีพลังที่สูงนะฮะแล้วก็ได้พรว่าเมื่อสู้กับใครเนี่ยพละกำลังหรือสเตรนเนี่ยจะโดนดูดไปครึ่งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าหนุมานเนี่ยได้รับพรจากพระพรหมแล้วก็พวกเทพนะฮะ ทำให้หนุมานเนี่ยสู้ไม่รู้เหนื่อยนะครับ ก็เป็นไปได้หรือเปล่าครับว่าการที่ฤาษีอคัสยะบอกว่าหนุมานเก่งกว่าพาลีเนี่ยก็คือ strength ของหนุมานเนี่ย infinity นะครับก็คือพละกำลังเนี่ย ไร้ขีดจำกัดเพราะว่าเป็นอวตารองค์มหาเทพแถมยังได้รับพรอีกนะฮะ อันนี้คงคล้ายๆหมายเลขสิบเจ็ด สิบแปดในเรื่องดราก้อนบอลนะฮะก็คือไม่เหนื่อยนะครับพาลีก็เหนื่อยได้นะครับแม้ว่าจะดูด strength ของคนอื่นไปได้เนี่ย ก็เห็นคนอวยพาลีกันเยอะว่าเก่งอย่างโน้นเก่งอย่างนี้นะครับแต่ถ้าดูดีๆเนี่ยพาลีเนี่ยยังสลบได้นะครับแปลว่าพาลีเนี่ยเหนื่อยได้แต่หนุมานเนี่ยได้พรนะก็ตอนที่พาลีเนี่ยสู้กับอสูรมายาวีในถ้ำเนี่ย พาลีก็สลบไปนะฮะขณะที่หนุมานเนี่ย ข้ามทะเลไปกว่าเจ็ดเดือนนะฮะสู้กับพระเสื้อเมือง คนโน้นคนนี้เนี่ยก็ไม่เหนื่อยนะครับเพราะพรของพระพรหมเทพแล้วก็พรของยมราชแล้วก็หลายๆคนนี่เองนะครับ ฤาษีอคัสยะแกจึงฟันธงว่าหนุมานเนี่ยเก่งกว่าพาลีด้วยประการฉนี้นะครับเป็นอันว่าจบปัญหาข้อถกเถียงนะครับว่าใครเก่งที่สุดในรามายณะนะครับถ้าไม่นับพระรามเนี่ยหนุมานก็เก่งนะครับ แต่ถ้าไม่นับเทพเนี่ยชาวอินเดียเขาฟันธงว่าคืออินทรชิตฮะ ก็เขาจะไม่นับหนุมานกับพระรามเพราะว่าสองคนเนี่ยเป็นเทพนะฮะเป็นอวตารของเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอินทรชิตนี่เก่งสุดนะฮะเก่งกว่าทศกัณฐ์แล้วก็กุมภกันอีกนะฮะ ท่านมุนีกล่าวเชยชมว่าหนุมานเนี่ยสมบูรณ์พร้อมทั้งพลังกายพลังใจหนุมานเนี่ยยังมีไมตรีจิตมีน้ำใจสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณความฉลาด มีความกล้าและยังมีความรู้แจ้งที่ได้จากสุริยเทพและศาสตร์ทุกแขนง สาเหตุที่หนุมานเนี่ยรู้ในหลายๆศาสตร์ก็เพราะว่า หนุมานเนี่ยหันใบหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์เพื่อพยายามเรียนรู้ และเดินทางจากขุนเขาจากตะวันออกไปตะวันตกที่ดวงอาทิตย์ตกดิน หนุมานเนี่ยยังคงมองดวงอาทิตย์ ผู้เป็นอาจารย์ของตนเองตลอดเวลานี่แหละเป็นสาเหตุที่หนุมานเนี่ยแตกฉานในศาสตร์ทุกแขนง ท่านมุนีอาคัสยะยังอวยเพิ่มนะฮะว่าบรรดาเสนาวานรนอกจากหนุมานเช่นสุครีพองคตนิลละนละ มินทา ทวีวิทาคชาควสะควยา สุธรรมสัตตราประภาและชโยติมุข เหล่าเสนาวานรเนี่ยล้วนแต่เป็นบุตรของเหล่าเทวดาที่ถูกส่งลงมาตามลิขิตสวรรค์ รายชื่อวานรเหล่านี้เนี่ยในรามเกียรติ์ต่างออกไปเล็กน้อยนะครับเรียกว่าวานรสิบแปดมงกุฎ ซึ่งล้วนแต่เป็นอวตารของเทวดาที่ส่งมาช่วยพระรามทั้งสิ้นนะฮะ ก็มีชื่อตรงกันไม่กี่องค์นะครับช่วยพระรามจองถนนในตอนที่ พระรามเนี่ยต้องการข้ามไปกรุงลงกานะครับ แต่ว่ารามายณะเนี่ยไม่มีเนื้อเรื่องไร้สาระนะครับ ก็คือหนุมานเนี่ยมัวไปตีกับนินพัทนะฮะ เพราะการจะมาทะเลาะกันระหว่างสู้ศึกเนี่ยเป็นอะไรที่ไร้สาระนะครับ เตะกันไปจนสุดขอบกาแล็กซี่สุดขอบจักรวาลโลกธาตุสะเทือนนะครับ สงสัยสเกลจะระดับกูเลนลากันนะฮะ ก็มีอีกเรื่องครับที่งงเหมือนกันว่าสุริยเทพเนี่ยจะแนะนำให้หนุมานเนี่ยไป recruit เอาชมพูพานเนี่ยมาเข้าปาร์ตี้ทำไมนะครับ เพราะว่าชมพูพานเนี่ยทั้งเรื่องเนี่ยไม่เห็นทำอะไรได้เลยนะครับ มีซูมหน้าก็เอียงคอนะครับ แล้วก็ดูพระรามยิงธนูนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ ซึ่งต้นฉบับเนี่ยก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็คือบทของชมพูพานเนี่ยแทบไม่มีอะไรนะ ก็แค่บอกว่าเป็นสหายร่วมรบกับพระรามแค่นั้นเองนะฮะ ก็เลยตำแหน่งก็เลยเป็นแค่ผู้ดูดีเด่นนะฮะ เอียงคอไปวันๆนะฮะ พอมาอยู่ในสีดารามเนี่ยก็ซูมหน้าเอียงคอนะฮะ <laughs> ก็มีไว้แค่นั้นแหละฮะ และฤาษีอคัสยะบอกว่าหากไม่มีวานรเสนาพวกนี้คอยช่วยเหลือท่าน โลกคงตกเป็นของทศกัณฐ์อีกนานแสนนาน และจากนั้นฤาษีอาคัสยะก็เล่าเรื่องอีกเยอะแยะเป็นความลับแห่งสวรรค์ เชื่อกันว่ารามายณะจริงๆแล้วเนี่ยมีสองฉบับก็คือของวานมีกิ และอพุตตรามายณะ ซึ่งเป็นฉบับของนิกายศักติ เขาเชื่อว่ามีพันล้านสโลกนะฮะ เฮ้อไม่รู้แต่งกันไปได้ไงนะฮะ มีเรื่องที่ฤาษีท่านนี้เนี่ยเป็นผู้เล่าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ และเรื่องที่สีดาแปลงเป็นพระแม่กาลีก็อยู่ในอพุตตรามายณะนี่เองครับ จากนั้นเองฤาษีก็ทูลลาพระรามกลับที่พำนัก วันต่อมาพระรามจึงล่ำลากับพิเภกและวานรเสนา หนุมานคุกเข่าต่อหน้าพระรามและกล่าวว่า ขอความภักดีของข้าเป็นของท่านตลอดกาล ขอร่างกายแห่งข้าอยู่ยืนนานเพื่อปกป้ององค์ราม ชั่วนิรันดร์พระรามก็ปลดสร้อยไข่มุกให้หนุมานเป็นรางวัล จากนั้นก็สวมกอดสุครีพพิเภกห้ามจิ้นนะครับ และมิตรทุกคนและอาลัยอาวรณ์และแยกย้ายกลับไปในที่ของตนนี่เองเป็นเรื่องราวของหนุมานในฉบับรามายณะ ส่วนหนุมานฉบับอื่นยังมีอีกมากมายก่ายกอง หากสนใจก็ผมจะนำมาเล่าเรื่อยๆสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือยาวๆนะครับ ก็ดูไว้เพื่อให้ดูหนังได้สนุกขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ